ทางเรารับหาบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อาคารพาณิชย์โฮมออฟฟิศที่พักคอนโดที่ดินด้วยนะคะ ท่านใดสนใจมาคุยกันดูนะคะ เดี๋ยวหาราคาพิเศษให้ค่ะ สำหรับรายการนี้ทาวน์โฮมสำหรับเช่าพันศักดิ์วิลล่า อยู่โซนปิ่นเกล้า แขวงตลิ่งชัน เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร พื้นที่ สามสิบหก ตารางวา จำนวน สอง ชั้น ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง มีเครื่องปรับอากาศรีโมทนะคะ รวมค่าส่วนกลางแล้วค่ะ มีโซฟา ครัวบิลท์อิน แล้วก็เตาไฟฟ้านะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกของทางโครงการมีรปภ.ค่ะ สถานที่ข้างเคียง เซ็นทรัลปิ่นเกล้า พาต้าปิ่นเกล้า ขนส่งสายใต้ใหม่ ม.ศิลปากรวิทยาเขตตลิ่งชัน ฟู้ดแลนด์ปิ่นเกล้า สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะคะ
Why you wanna be alone? Why you wanna be alone with me on a Friday night? I'm tucked away from the city light. Why? Why you wanna be alone?